โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ กลับมาอยู่กับช่อง Walking Bio และนี่คือเกม Heavy Rain part ที่ แปด แล้วนะครับ โอเค มาที่ร้านนาฬิกา โดยเชลบี้ทำไมก็ไม่รู้ โอเค อ่า แมนเฟด
Manfred!
แมนเฟด
Manfred!
แมนเฟดยังไง
Anybody home?
มีใครอยู่ไหมนี่ไงอยู่นี่ไง
Hi there, Manfred.
อ่า สวัสดีครับ แมนเฟด
Who is it?
นั่นใครเหรอ
Scott.
สกอต
Scott Shelby.
สกอตเชลบี้ไง
Do you remember me?
จำผมได้ไหม
Scott?
สกอต
Scott!
โอ้สกอตอ๋อ
Oh, yes, of course.
อ๋อใช่ผมจำได้
Well,
เออ
good to see you.
ยินดีที่ได้เจอนะ
How long has it been?
นานแค่ไหนแล้วเนี่ยเออ
Oh, about ten years, I guess.
สิบปีแล้วมั้ง
Oh,
เออ
at my age, time means nothing anymore.
อายุของผมเวลาไม่มีความหมายแล้ว ล่ะ
I, I repair clocks, but
คือผม ซ่อมนาฬิกา แต่
I try to forget about time.
คือผมพยายามลืมเวลาน่ะ <laughs> ก็
Well, how about you? Are you
แล้วคุณล่ะ
still with the police?
ยังทำงานเป็นตำรวจอยู่หรือเปล่าอ้อไม่ไม่ผมเลิกแล้ว
Oh, no, I quit. I'm a private investigator now.
ตอนนี้ผมเป็นนักสืบเอกชน ละ
Uh, this is Lauren.
อ๋อนี่คือลอ เล่นชื่อเออเป็นเป็นเพื่อน
She's, uh, she's a friend.
Hello.
ผม สวัสดี
Oh, hello, young lady.
อ่าสวัสดีครับสาว
Well, this,
ก็
this calls for a celebration.
นี่เป็นการเฉลิมฉลองชัดๆ
I've just the thing.
อ่า ฉันก็แค่
Wait there.
โอเค รอนี่ นะ
I, I'm sure I,
ฉันคิดว่าฉันน่าจะเห็นขวดส
I saw a bottle of scotch around here somewhere.
กอต อยู่แถวนี้นะ สักที่หมายถึงเหล้าสกอต อือฮึอ่า มีอะไรมะแมนเฟด
Nice to see Manfred again.
ยินดีที่ได้เจอแมนเฟดอีกครั้งนะฮะ
Do an old man a favor, would you, Scott?
อ่าช่วยอะไรผมหน่อยได้ ไหม
Tell him to call back this afternoon.
คือบอกเขาว่าให้เขาโทร มาช่วงบ่าย
Sure, no problem.
โอเค
Nothing much changed here.
มีไม่มีอะไร เปลี่ยนมาก
Just the dust and the clocks ticking on and on.
ก็แค่มีนาฬิกาและฝุ่น
Hello?
สวัสดีครับ
Yeah, this is Manfred's.
ใช่ นี่คือแมนเฟด
He's not available right now.
ตอนนี้เขายังไม่ว่างครับ
Could you call back later this afternoon?
คุณช่วยโทรมาตอนบ่ายโมงได้ไหม
Thanks.
ขอบคุณครับ อ่าฮะ โอเค คุยกับเพื่อนหน่อย
Well,
ก็
to old friends.
ถึงเพื่อนเก่า ก๊อก ชึบจดหมาย
I'd like you to have a look at an envelope.
คือผมอยากจะดูจดหมายหน่อย
I thought maybe you could tell me about the typewriter that was used to type the address on it.
ผมคิดว่าน่าจะพูดถึงเกี่ยว กับเครื่องพิมพ์ดีดที่เขียนที่อยู่
Well,
เออ
let's have a look.
งั้นขอดูหน่อย
Now, could you pass me the uh,
คุณช่วยหาเอ่อ
magnifying glass from behind the counter,
นั่น โอ
Oh, sure, I'll get it.
please?
เคเอาแน่นอนอ่าเอาแว่นส่องมาหน่อย
My eyes are beginning to fail me.
แม่งเอ้ยฉันเริ่มตาไม่ค่อยดีแล้วล่ะโอเคแว่นขยายอยู่หลังเคาน์เตอร์นี่เหรออ๋อมาอยู่บนโต๊ะโอเคกล้องมันแพนให้เราละอยู่บนโต๊ะชึบแว่นขยายไหนดูสิเขาน่าเขาทำงานมาเยอะเกี่ยวกับของเก่าๆเขาน่าจะรู้อะไรบ้าง
Thanks.
ขอบใจ
Well, let's see what this
ไหนดู ซิว่าจดหมาย
envelope has to say for itself.
มีอะไรจะบอกบ้าง
Hmm. A Royal Five.
Royal Five เอ่อ
Yes, the shape of the
นั่นคือรูปทรงของ
T's and the F's is typical of that model.
T แล้วก็ F มันอยู่เฉพาะ โมเดล
Produced between nineteen oh seven and
มันน่าจะผลิตระหว่างปี
nineteen twenty-four.
หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด ถึง หนึ่งเก้าสองสี่
Yes,
อ่า
no doubt about it.
แน่ใจเลย
It's a Royal Five.
เป็นของ Royal Five อ่าแรหายากไหม
These typewriters, are they rare?
ไอเครื่องพิมพ์ดีดเนี่ยมันหายากไหม
No, no, they're fairly common.
อ๋อ ไม่เป็นอะไรที่หาได้ทั่วไป
I'd say
ผมบอกได้ เลย
many folks have one gathering dust in an attic uh, or in their cellar.
คือมี คนที่ไปดู ของในห้อง ใต้หลังคาแล้วก็ห้องเก็บเหล้าอ่าลูกค้า
Do you keep a record of all your clients?
คุณเก็บบันทึกของลูกค้าไหม
Yes, indeed.
แน่นอนผมมี
At least the ones who pay.
แต่อย่างน้อยคนที่เขาจ่าย
Any chance I could get a peek at that?
มีโอกาสอ่าขอผม ขอดูได้ไหมเออแน่นอน
Yes, of course. I keep my account books in the office.
ผมเก็บบันทึกไว้ในห้องออฟฟิศ
Uh, if you're not in a hurry, I have a list of all the clients who
เออ แล้วถ้าคุณไม่รีบ ผมมีรายชื่อลูกค้า
ever bought a Royal Five or, or had one repaired.
ที่เอามาอยู่ประมาณ อันหนึ่งที่ซ่อมไปแล้วเออ
Yeah, that would really help us out.
นั่นน่าจะช่วยได้นะ
Delighted to help.
ยินดีที่ช่วย
Give me two minutes,
ขอเวลาสอง นาที
and I'll be right back with the list.
แล้ว ผมจะเอามาพร้อมกับรายชื่อ
You think the killer's been here?
คิดว่าฆาตกรมาที่นี่หรือเปล่า
If he has a nineteen twenties typewriter, he may have needed Manfred's services to get it fixed.
ถ้าเกิดว่า มีหนึ่งเก้าสองศูนย์เครื่องพิมพ์ดีด เขาน่าจะซ่อม
We'll know when we get the list.
เดี๋ยวก็รู้ถ้าเราได้รายชื่อแล้วนี่ตุ๊กตาเต้นระบำบัลเลริน่า เอ๊ะมันเฟด
Been a while since Manfred went into his office.
เขาเข้าไป ออฟฟิศสักพักกันนะ
I should take a look.
ไปดูเขาหน่อยดีกว่า
Hello?
ฮัลโหล
Manfred!
แมนเฟรดฮัลโหล
Hello?
ฮัลโหล
Your call is logged, sir.
เฮ้ย
A police car will be there in a few minutes.
รถตำรวจจะมาในอีกไม่ นานฮะ
I need to know who you are, sir.
ฉันอยากรู้ว่าคุณเป็นใคร ฮะ
Sir?
what
Hello?
ฮัลโหล ฆาตกรอยู่นี่เหรอ แมนเฟรดตายแล้ว โอ้
Oh my God.
พระเจ้าช่วย
He's dead.
เขาตายแล้ว
Oh, God.
โอ้พระเจ้า แมนเฟรด
Poor old man.
โถยผู้น่าสงสาร
He didn't deserve to go like that.
เขาไม่ควรเป็นแบบนี้สิ
Scott?
สกอต
<gasps> Oh my God.
โอ้โอ้พระเจ้า
What are you doing?
คุณทำอะไรเนี่ย
Calling the police.
ฉันเรียกตำรวจไง
The killer has already called the police.
ตำรวจ เอ้ย
I think he wants us to be his scapegoats.
ฆาตกรมันได้เรียกตำรวจแล้ว
We've got to get the hell out of here.
ตอนนี้เราต้องออกไปจาก นี่
What do you mean?
คุณหมายความว่าไง
We have nothing to do with his death. We were just here when it happened.
เราไม่ เราจะไม่รับผิดชอบการตายของเขาหรอ มันเพิ่ง จะเกิดขึ้นเองนะเอาจริง
Look, we're running out of time to find Sean Mars.
เรามีเวลาไม่ มากที่จะหาชอนมา
The last thing we need is twenty-four hours in a police station explaining this whole thing.
คือเขาต้องการเวลา ยี่สิบสี่ชั่วโมงที่จะ
Well,
อธิบายเรื่องนี้นะ
So what do we do?
แล้วเราทำไงดีล่ะอืมไงดีล่ะ
Watch the front door.
ดูประตู หน้า
I'll get rid of our fingerprints from everything we touched since we came in.
เดี๋ยวผม จะเอารอยนิ้ว มือออกและอะไรที่ก็ตามที่เราจับ
We better work fast. The police are gonna be here any minute.
แล้วตำรวจจะมาที่นี่เร็วๆนี้แหละ ลอเรน
What are you doing, Lauren?
ทำบ้าอะไรเนี่ยลอ
If someone comes in, we're gonna be in trouble.
เรน ถ้ามีคนมานะ เราจะมี ปัญหา
These are Manfred's account books.
นี่คือบันทึก ของอัลเฟรด
He must have been looking for owners of Royals when he was killed.
โอเค
Forget it. We gotta get out of here fast.
ช่างมัน เถอะเราต้องเอาไปจากนี่ได้แล้ว โอเค เราเลยเลยจะเอาไปด้วย อ่า print อ่า memory
Where did we leave prints? Gotta remember.
เราทิ้งไว้ไหนบ้างวะ
Fast.
ต้องรีบจำให้ไว โอเค อันดับแรกเราจับโทรศัพท์ที่รับสายลูกค้าตรงนี้ โอเค ตรงนี้เสร็จปุ๊บ อ่า ผมไม่รู้นะว่าไอ้ตรงลูกบิดห้องน้ำที่ผมจับตอนแรกอ่ะ มีผลไหม แต่ว่าต้องเข้าไปดูแหละ อ่า แล้วก็แก้ว แล้วก็ อ่า แว่นขยาย โอเค เช็ดขอบ อ่า แว่นขยาย เช็ดให้หมด เมื่อกี้เราไม่ได้จับขวดเหล้า เพราะว่า อ่า แมนเฟรดเป็นคนเทเหล้าให้เรา เราจับแค่แก้ว อ่า ประตู เอา อ๋อ นี่ไง โอเค โอเค ครบ ครบแล้ว ที่ผมจับ อ่า ปริ้น
Quick.
เร็ว
Gotta find everything Lauren and I touched since we came in.
ต้องหาทุกอย่างที่ลอเรนจับ อ๋อ ไอ ไอตุ๊กตาบาเลริน่า เอ้ย โทรศัพท์ตรงนี้ด้วย ที่ลอเรนจับเมื่อกี้
Scott,
สกอต
could be much longer.
ต้องทำนานแค่ไหนเนี่ย
Here any second.
ตำรวจจะมาใกล้ใกล้เสร็จแล้วโอเคต่อไปก็ อ่าตุ๊กตา บาเลริน่า อ่ายังยังยังไม่ออกยังไม่ออกเช็คก่อนสุดท้ายแล้ว โอเคไป ไปเลยไปเลยลิฟต์
That's it.
พอแล้วเสร็จแล้ว
You get prints?
ลบรอยออกหมดยัง แน่นอน
I got what I got. It
ฉันทำเท่าที่ทำได้แล้ว
Them from finding us.
อย่างน้อยก็มากพอที่ทำให้เขาไม่หาเราเจอออกไปอย่างนี้เถอะ เออว่ะไอ้เชี่ยประตูหน้าร้านไงตอนเราเดินเข้าไอสัตว์เอ้ยลืมเลย
So,
ก็
you claim the
คุณเคลมว่า
while you were in his shop.
อ่าเจ้าของร้านถูกฆ่าตอนคุณอยู่ในร้านใช่
Get something in his office.
คือเราจะไปเอาบางอย่างในออฟฟิศเขา
A few minutes later,
ไม่กี่นาทีต่อมาแล้วผมก็ไปดูเขาว่าเขาโอเคไหมนั่นแหละผมก็เจอเขาสภาพนั้น อืม
You should have called the police
คุณน่าจะโทรหาตำรวจเดี๋ยวเดี๋ยวนี้นะคุณเชลบี้
Dragging your ass down here.
อย่างน้อยก็ช่วยไม่ให้คุณมาที่นี่ได้นะ
Listen, we had nothing to do with this.
ฟังนะ เราไม่มีอะไรเกี่ยวกับการฆ่าคนครั้งนี้มันเป็นอุบัติเหตุ
I just wanted to spare myself.
ฉันก็แค่อยากทำตัวเองว่างๆ
I didn't see anything to a police
คือฉันไม่อยากจะเจอตำรวจในออฟฟิศนะ
Mister Shelby, don't
พี ไอ หรือไม่
town.
อย่าออกจากเมืองนะ
And if you end up next door to any more dead bodies,
ถ้าเกิดว่าคุณเจอศพอีกจำไว้นะ
Okay.
ต้องโทรหาเราโอเค โอเคอันนี้คือโดนตำรวจเรียกมาใช่ไหมเนี่ย
Well, well.
Well, well.
Scott
สกอตเชลบี้
You in trouble again?
มีปัญหาอีกแล้วเหรอ
Wrong time, wrong place.
ผิดเวลาผิดที่นะ
What it's like.
รู้ไหมเป็นไง
Don't sweat it.
ไม่ต้องกังวล
I'll take care of it.
เดี๋ยวฉันจัดการเอง
For old time's sake.
Thanks,
เพื่อเหมือนแต่ก่อนไง
I owe you one.
อ่าขอบใจคาร์เตอร์ ฉันติดหนี้นายนะ
You on to anything at the moment?
อยากได้อะไรไหม
Well, I
ก็
got some ideas.
ฉันมีความคิด
Nothing concrete.
ไม่มีอะไรมากหรอก
Well, if it goes beyond the idea stage,
Go. ถ้าเกิดว่านายมีไอเดีย
tell me about it.
นายควรจะบอกนะใช่ไหมสกอตเอาว่าไง
Sure.
แน่นอน ไอ้นี่เหมือนจะไม่ชอบหลายๆคนเว้ย
Where we going?
เราจะไปไหน
I'm taking you home.
ฉันพาเธอกลับบ้านไง
Way too dangerous.
นี่มันเริ่มอันตรายเกินไป
No way.
ไม่
We're partners.
เราเป็นคู่หูนะจำได้ไหมเราตกลงกันแล้ว อ่า เหตุผล
Listen, Lauren, I know you want to find the killer,
ฟังนะลอเรนฉัน รู้ว่าอยากจะหา ฆาตกร
but you're not helping me by putting yourself in danger.
แต่เธอไม่ช่วยอะไรนะถ้าเธอ ทำให้ตัวเองตกอยู่ในอันตรายฉันไม่ใช่เด็ก
I'm not a child.
แล้วนะ
I know what I have to do.
ฉันรู้ว่าฉันต้องทำอะไร
I've got to find my son's killer.
ฉันจะต้องหาลูกของฆาตกร
You're not gonna stop me.
แต่คุณจะอยู่ฉันไม่ได้ เอ่อเย็นชา
Well, then you can find him without me. I refuse to be responsible for anything that goes wrong.
ฉันหาได้ต่อ ให้ ฉันไม่รับผิดชอบนะว่าถ้าเกิดอะไรขึ้น
Stop the car.
หยุดรถ
What?
อะไรนะ
Stop the fucking car!
หยุดรถสิวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย แม่งเอ้ยมือไม่ได้อยู่ตรงเมาส์เมื่อกี้ ล้อเล่นทำบ้าเลยเนี่ยเดี๋ยวก็ตายหากันหมดหรอก
If you're not gonna help me
ถ้าเธอไม่ช่วยฉันนะ
kill my Johnny, I'll do it on my own.
ใครก็ เดี๋ยวฉันจะไปหาเอง รีโมส อ่าข้ออ้างปกป้อง
Crap, I have no choice.
แม่งเอ้ยไม่มีทางเลือกว่ะ
I guess I'm doing this to protect her.
ฉันคงต้องปกป้องเธอ อ่า understand ความ เข้าใจ
I can't just leave her like that.
ฉันจะทิ้งเธอไว้แบบนั้นไม่ได้
She'd do anything to find the guy who killed her son.
เธอทำอะไรก็ได้ถ้าเกิดว่าเธอหาคนฆ่าลูกชายเธอเจอ อ่ะออกไปเถอะ ไม่ไม่ต้องถามละ
Lauren!
ล้อเล่น โอเค
I miss him.
ฉันคิดถึงเขา
Miss him so much.
คิดถึงเขามากๆ
Do anything to
ฉัน ยอมทำทุกอย่างเพื่อที่เขาเพื่อที่จะได้กอดเขาอีก อ่า shelter careless sorry อ่าเสียใจ
I'm sorry.
ผมเสียใจ
I shouldn't have talked to you like that.
ผมไม่ควรพูดกับคุณแบบนั้น
It's just that
ก็แค่
I wouldn't want to see you get hurt.
ผมไม่ อยากเห็นคุณถูกทำร้าย โอเค อ่ากลับมาที่อีธาน บททดสอบสุดท้ายเขาบอกจะให้เราไปฆ่าใครสักคน วันพฤหัสสิบเอ็ดโมงสามนิ้วแล้ว แต่เขาบอกว่าอาจจะมีถังน้ำสูงประมาณหกนิ้วหรือเปล่า โอเค เข้าห้อง ก๊อกก๊อก โอเคถ้างั้นก็เข้าไปเลยได้ไหม
Yeah?
ครับ
What do you want?
จะเอาอะไรฮะ
Oh,
เออช่างแม่งเถอะ
fuck it.
โอเค
I said a thousand times that I don't want any junk.
ฉันพูด เป็นพันรอบแล้ว ฉันไม่อยากเห็นใครอยู่หน้าประตู
If you want to score, man, you gotta fucking call first.
อยากซัด กันใช่ไหมฮะ อย่างน้อยมึงก็โทรมาก่อน
Come on.
ทีนี้
Beat it.
ไปพ้นไป ชึบ อีกรอบ เปิดไม่เปิด
Fuck!
แม่ง เอ้ยมึงหูหนวกหรืออะไร
You deaf or what?
วะ
I said get out of here.
กูบอกให้ออกไปจากนี่ไง
You're gonna cause me trouble, and I don't like trouble.
เองเองจะหามีปัญหา และฉันไม่อยากมีปัญหาไปพ้นไป
Fuck off!
ควักปืน
Hey,
เฮ้ย
take it easy, man.
ใจเย็นนะพวกฮะ
Huh? Keep cool.
ใจเย็น ฮะ
What do you want?
จะเอาอะไร
Dope?
ยา
Money?
เงิน
Tell me what you need.
อยากได้อะไรก็บอก ฉันรู้ว่าเราตกลงกันได้
Sure we can make a deal, huh?
ฮะ เฮ้ย
Gosh, I'm gonna blow your brains out, you son of a bitch!
กูระเบิดหัวมึงแน่ไอ้เวน เฮ้ยหลบ
You think you can come into my house?
มึงคิดว่าเข้ามาบ้านกูแล้วมึงจะขโมยยากู
Shooting up in hell, motherfucker!
แล้วก็ คิดว่าจะยิงกูหรือไงฮะ แม่งเอ้ย โอ้แม่งเอ้ย
Stop fucking moving!
มึงหยุดหยุดขยับตัวได้แล้วไหมวะ เฮ้ยอ้า เชื่อกดผิดตัว โดนยิง อ้า เคเข้า เคยิงสวน เคยิงป้องกันตัว ลบ เออ ดี อ้าแม่งเอ้ยไปกดตัว A แม่งเวลาบอก บอก A กด D บอก D กด A ยิง เออเดี๋ยวมันอยู่ เคปาสวน A เฉยแม่งสนุกกับการฆ่าเรา แม่งเอ้ยไม่มีที่ไปละ เอ้ากระสุนหมด วางปืน
Hold it, man.
ใจเย็นนะพวก
I give you whatever you want.
อยากได้อะไรฉันให้ทุกอย่าง เลย
Got dope. I got cash.
ฉันมียาฉันมีเงิน
You, you want some dope?
อยากได้ยาไหม
Please.
ได้โปรด
Please don't kill me, man.
ได้โปรดอย่ายิงฉันเลย
I got children.
ฉันมีลูก
These my girls, see?
ลูกสาวผมอ่ะเห็นไหม
This one's Sarah.
คนนี้ซาร่า
And the little one,
และอีกคนนึง
that's Cindy.
นั่นซินดี้
Please, man.
ได้โปรดเถอะพวก
I want to see them again.
ฉันอยากเห็นพวกเขาอีกครั้ง
Please.
ได้โปรด ได้โปรด
Please don't shoot.
อย่ายิงผมเลย เขาก็มีลูกอ่ะ เก็บเถอะนะ ฉันก็เป็นพ่อเหมือนกัน
I'm a father, too.
เออ
But I'm no killer.
แต่ฉันไม่ใช่ฆาตกร โอเคสรุปไปละ แล้วไงอ่ะให้ เราจะเอาหลักฐานยังไงอ่ะ อันนี้ต้องยอมว่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกอันนี้มันเกินไปหน่อยนะ ถ้ามันต้องไปถึงชีวิตคนอื่นอะโอเค อย่าฆ่าพ่อค้ายา ถึงแม้จะเป็นพ่อค้ายาแต่มันก็มีลูกอะเออ เดี๋ยวค่อยไปแจ้งตำรวจก็ได้วะ บ่ายโมงแล้ว
Matt, it's Sam.
แมทนี่ แซม
I got your information.
ฉันได้ข้อ อ่า ข้อมูลของคุณ
Uh, the owner of the apartment in Marble Street is a Doctor Adrian Baker.
เจ้าของที่อยู่ตอนนั้น เอเดรียนเบค
He's a struck-off surgeon. He used to sell drugs to junkies on the quad.
เขาขายยา
Uh, he made some cash and bought up some cheap-ass apartments,
เขาทำเงิน แล้วก็อยู่ใน อพาร์ตเมนต์ถูกๆ
including the one in Marble Street. Of course, he got caught.
แน่นอน
He did a few months in prison and was struck off the medical register.
อ๋อ
Interesting.
น่าสนใจแฮะ
Thanks for the information, Sam.
ขอบคุณสำหรับ ข้อมูลนะแซม
I owe you one.
Hey, Matt,
เอ้ย แมท
be careful, okay?
ระวังล่ะ โอ เค
I'm on it.
เข้าใจ
Talk to you later.
คุยกัน โอเค เรามีสายข่าวเว้ย มาบ้านเหยื่อเหรอ หรือบ้านใคร
The owner of the apartment where Ethan cut off his finger lives here.
เจ้าของอพาร์ตเมนต์ ที่อีธานตัดนิ้ว เขาอยู่ที่นี่
It's not much of a lead, but it's all I've got.
ไม่มีเบาะแสมาก แต่นี่คือเท่าที่ฉันรู้ อ่า แท็กติก
Gotta find some way to get him to talk about the Marble Street apartment.
ฉันจะต้องหา วิธีคุยกับเกี่ยวกับอ่า อพาร์ตเมนต์ของ Marble Street อ่า Cover
I'm gonna act all doped up.
ฉันจะต้องทำตัวโหดๆ
I hope he goes for the bait.
หวังว่าจะติดเหยื่อนะ
Hi.
สวัสดี
Uh, I was told that you could get Bitropin
ฉันบอกว่าคุณหาบีโธเพนได้
without a prescription.
โดยที่ไม่มีใบสั่งยา โทษทีนะ
Sorry, you were misinformed.
อาจจะผิดคนนะ
Goodbye.
ลาก่อน
Hold on.
อ่า เดี๋ยวก่อน
I, I, I really need your help here.
ฉัน ฉันอยากให้เธอ ช่วยนะ
I can pay.
ฉันมีเงินจ่ายนะ
Well, why didn't you say so?
แล้วทำไมไม่บอกตั้งแต่แรก
Please come in.
เข้ามาเลย ก
So, you're looking for Bitropin, my dear.
็ คุณมองหา บีโธเพนเหรอใช่ไหม
Are you having trouble sleeping?
มีปัญหาในการนอนเหรอ
How much do you need?
อยากได้เท่าไหร่
I don't know, um, about three, four boxes.
ไม่รู้อ่ะ ประมาณสองถึงสามกระปุกละมั้ง
Well, now, that shouldn't be a problem.
งั้นนายคงไม่มีปัญหา
Would you like a drink? I was just about to have one.
ดื่มอะไรหน่อยไหม ผมก็อยากจะดื่มอะไรสักหน่อย อ่า ไม่ขอบคุณ
No, thanks.
ไม่ขอบคุณ
Well, alcohol helps take the edge off the pills, don't you think?
แอลกอฮอล์ มันมีผล กว่ายาใช่ไหม
Anyway, we should drink a toast to our first deal.
อย่างน้อยเราก็ดื่มกัน อืม ทำไมถึงอยากโอบกอดเราล่ะนะ แล้วอยากให้เรากินเหล้า ท่าไม่ดีซะแล้ว
I haven't seen you around here before.
ผมไม่เคยเห็นคุณมาก่อนนะ
Who told you about me?
ใครบอกคุณเรื่องผม อ่า เลี่ยง change subject invent wait อ่า เลี่ยงดีกว่า
The important thing is that we're here, right?
เรื่องสำคัญก็คือเราอยู่นี่แล้วใช่ไหม เอ่อ ลูกค้า
Do you have many clients?
คุณมีลูกค้าเยอะไหม
A few.
ไม่มาก
I help to ease their anxiety.
คือฉันชอบทำให้เขาโมโห
It's been off, thin enough, hardworking enough.
แบบว่าทำงานหนักพอโมโห
I reassure those who find the system too difficult.
เหนื่อย ฉันคิดว่าระบบมันยากเกินไป
I'm like
ฉันชอบ
a safety valve that keeps society from imploding.
คือฉันอยากให้สังคมไม่ไอ้นี่เท่าไหร่ โอเค อ่ะ อพาร์ตเมนต์
I heard you had some apartments for rent.
ฉัน มีได้ยินว่าคุณมีอพาร์ตเมนต์ให้ เช่า
I'm looking.
ฉันมองหาอยู่
Sorry, darling,
โทษทีนะหนู
those are all booked up.
ฉันจำไม่ได้แล้วล่ะ
Shame.
แย่หน่อย นะ
I was looking for something round
ฉันมองหาอะไรบางอย่างที่แถว
Marble Street.
Marble Street เฮ้ย ไม่ตอบ ว่ายังไง อย่าอย่าดื่มนะ ถือไว้เป็นมารยาทพอเอ้า
You're not drinking?
คุณไม่ดื่มเหรอ อ่า ไม่อะ เฮ้ย
Yeah, sure I am.
เอ้า ไม่เลย
Having some trouble?
มีปัญหาเหรอ
Didn't your mother ever warn you about accepting gifts from strangers?
แม่ไม่เคยสอนเรื่องรับของจากคนแปลกหน้า นั่นไง กดผิดอะดีเมื่อกี้ นึกว่าสองเป็นหนึ่งหนึ่งเป็นสอง เอาสลบ ชิบหายละ เมื่อกี้มันสั่นมากไง ผมก็เลยงง โอ้ เชนนี้มัน
Ah,
อ่าฮะ
say hello to Matthew.
สวัสสวัสดีกับแมทธิวหน่อยสิ
He claimed he had come for the census.
เขาเคลมว่า
Another one of those goddamn government spies.
แม่งเป็นพวก อ่า นัก ไอ้นี่ นักสืบ อ่า
So, you're interested in my Marble Street apartment.
เธอสนใจ อพาร์ตเมนต์แถวถนนมาร์เบิลเห รอ
I rent it to my friend Paco, if you must know.
ฉันให้เพื่อนของฉันพาโก้ ถ้าคุณอยาก รู้จัก
I have no idea what he does there.
ฉันไม่รู้ว่าเขาทำอะไรที่นั่น
Maybe that's where he fornicates with his dancers from the Blue Lagoon.
เออ แม่งเลย
<laughs>
โอเค ดิ้น
To be honest, I don't give a damn. Just as long as he pays his rent, he can do whatever he
กรีด
Oh my God!
likes.
โอ้ พระเจ้า
He's gonna cut me up!
เขาจะกรีดฉันชัด
But enough with the chit-chat.
ๆพอได้ละ กรีดต่อ ไป
I miss surgery, you see, so I take every opportunity to practice.
ฉันคิดถึง การผ่าตัดเหลือเกิน ก รีดไปเรื่อยๆ
I don't have any instruments here,
กรีดไปเรื่อยๆ ฉันไม่มีอุปกรณ์มากหรอกที่เนี่ย
so I use whatever comes to hand.
ฉันก็ใช้อะไร ก็ตามที่ฉันมี
I hope you won't hold that against me.
นั่นก็ไม่ห้ามฉันได้หรอก
Hold tight. This might sting a little.
จับแน่นๆ นะ โอเค เดี๋ยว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 
Have you ever noticed? As soon as you start to do a little housework, someone always comes calling.
เมื่อกี้มีอะไรเปล่า เวลาที่ฉันจะทำอะไรก็มีคนมา ซะงั้น
I'll get rid of our visitor and be right back.
งั้นฉันต้อง เอาคนมาเยี่ยมออกไปก่อน แล้วฉันกลับมาอย่าขยับนะ
Don't move. I won't be long.
ฉันไปไม่นานหรอก โอเค ค่อยๆคิด อ่า โอเค ลูด กิด กิด โอเค ลูดด้านนี้ กรีดกรีดกรีดไป เรื่อยๆ
Hello, sir.
โทษทีครับ
I've come to bring you the word of the Lord in the form of these magnificent Bibles, which I would gladly leave with you in return for a contribution of only five dollars.
ผม เอาคำพูดจากศาสนามา อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยว โอเค
No thanks, I'm not.
อ่าโทษทีนะฉันไม่สนโอเคหลุด
Come now, brother.
ใจเย็นนะพี่น้องข้า
I cannot believe the word of the Lord is of no interest to you.
โอเคค่อยๆนะ
We, his humble flock, should walk in his steps, for Saint John has said,
โอเคเตะเข้ามา
Uh, thanks a lot, but I don't need any.
อ่าขอบคุณมากเลยแต่ฉันไม่อยากได้อะไร โอเครีบๆ
We do not need a Bible in these times of violence and hatred.
โอเค นี่ไม่ใช่ไบเบิลเลยนะ
Holy Scripture will bring you peace and tranquility anytime you need it.
และความเกลียด ชัง ชึบ
All for mere five.
ที่ขวา โอเคอ่า เดี๋ยวค่อยเคลียร์ทีหลังเอากดกดค้าง กดค้างกดค้างกดค้าง S โอเค ลูดนั่นแหละ แมงหมาไอ้โรคจิต เดี๋ยวมันอยู่ โอเค ปาใส่เดี๋ยวมันอยู่ เออ S เฉยมีมีตัด โอเคเรานี้ห้ามสับตัวนะ โอ้ ตีเออ S โอเคดิ้น ชึบ เออปาด เอ้ยแม่งเลย อย่าตีหน้า เอ้ยแม่งเลยโอเคไม้มาตีสวยเอ โอเคแต่เขาได้ใคร ฟาดฟาด ฟาด เออ เออ ฟาดไปเรื่อยๆนั่นแหละ แม่งเลย อ่าทำไมกลายเป็นเกมสยองขวัญได้วะเนี่ย เคดิ้นดิ้นหลุด W S เคสตาร์ท ปาดดีเออปาดอีก A ชึบ อ่ะ S อืม โอเค ตีอีกเออกระแทกไป เออ ปาด A โอเคดิ้น เออ เออไม่เลยสลบ อืม แม่งเลยไอ้โรคจิต โอเคเราน่าจะแกล้งสลบ เพราะ นี่ไงโดน ลูกไม้นี้ซะแล้วอ่ะ เฮ้ย แม่งไอ้เมดิสันไม่น่าเลย เกือบตายแล้วไหมล่ะ ไม่น่าเอาตัวเองมาเสี่ยงกับเรื่องแบบนี้เลย โอเคขอยาหน่อยแล้วกัน หรือว่าจะค้นห้องก่อน พาโค บูลากูลน่าจะเป็นคลับ โอเค อ่า Escape before Doc Return หนีก่อนที่หมอจะกลับมา อ่า โอเคบ่ายสองแล้วโอเคแต่ก่อนจะเล่นต่อตอนนี้เราก็เล่นครบสามคนแล้วก็โอเค ก็จบกันไปแล้วสำหรับ Heavy Rain Part ที่แปดก็สำหรับใครที่ชอบคลิปของผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับผม